สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาทำข้าวเปียกเส้นหรือว่าก๋วยจั๊บญวนนะคะ เอาล่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เราก็ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ไปชมกันพร้อมๆกันเลย เราก็เอากระดูกหมูนะคะ มาล้างให้สะอาดนะคะ กระดูกหมู แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ล้างให้สะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ชอบใช้เกลือเราก็ใช้แป้งก็ได้นะคะ แป้งมันก็ได้นะคะ มันก็ดับกลิ่นคาวล้างสิ่งสกปรกออกได้หมดเหมือนกันค่ะ ล้างให้สะอาดเลย ให้น้ำใสเลยนะคะ ล้างไป เสร็จแล้วเราก็เตรียมเครื่องปรุงกันเลยนะคะ เครื่องปรุงก็มี ต้นหอม ผักชี ขึ้นฉ่าย มะนาว หอมแดงซอย กระเทียมสับนะคะ เทียมกับหอมแดงเอาไว้เจียวนะคะ แล้วเราก็ไปเตรียม ล้างเส้นข้าวเปียกเส้นล้างให้สะอาดนะคะ มี รสดี พริกไทย หอมหัวใหญ่ น้ำตาลปี๊บ พริกไทยป่นนะคะ หอมหัวใหญ่บุบนะคะ เลือดไก่นะคะ หั่นเป็นสี่ลูกเต๋านะคะ แล้วก็ หมูยอนะคะ หั่นชิ้นบางๆนะคะ ก็มีพริกป่น น้ำปลา ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรส เกลือ ผงชูรส ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ เอา ให้มันเดือด แล้วก็เราก็ใส่ หอมหัวใหญ่ลงไป รากผักชี กระดูกหมู แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือ ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรส น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บ รสดี ผงปรุงรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ใส่ลงไปเอาตามที่ตัวเองชอบ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ใช้หม้อแรงดันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่มี หม้อแรงดันเราก็ใช้หม้อธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปเจียวหอมแดงนะคะ เจียวกระเทียม แล้วก็เก็บพักไว้นะคะ เก็บพักไว้แล้วก็มาปรุงรสกันนะคะ มาใส่เส้นกัน แล้วเราก็ใส่ หมูยอลงไปนะคะ หมูยอ เลือด หมูยอแล้วก็ เลือดไก่หั่นลูกเต๋า ใส่ลงไปให้หมดเลย คนแล้วก็ใส่เส้น ก๋วยจั๊บญวนนะคะ แล้วก็คนคน จนกว่ามันจะ เดือดนะคะ แล้วก็เราก็เส้นไม่ต้องใส่เยอะเกินนะคะ เดี๋ยวมันจะพองนะคะ เส้นมันจะอืดนะคะ แต่ถ้าเราต้องการเส้นมากๆ เราก็พาไปลวกต่างหากนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็ช้อนฟองออกทิ้งนะคะ ลองชิม แล้วก็เราก็ ลองชิมรสชาติดูว่าเราพอใจหรือยัง รสชาติอร่อยหรือยังนะฮะ แล้วเราก็มาปรุง ก็มีกระเทียมเจียว หอม เจียว ใส่ ผักชี ขึ้นฉ่าย ต้นหอม เราจะเติมน้ำตาลอะไรลงไปได้นะคะ เสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วลองชิมดูว่ารสชาติได้ยัง ถ้ายังไม่ได้เราก็เติมน้ำปลาอะไรลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลองชิมดู ถ้ายังไม่ถูกใจก็เติมได้นะคะ เติมพวกน้ำปลาพริกอะไรก็ได้นะคะ ก็ข้าวเปียกเส้นก็มีแค่นี้ละค่ะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ